น้องเอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับไปครับ ครับครับอุ้ย ครับโอ้สวยๆครับ
เอาละบ่
สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง หนุ่มอีสานบ้านป่าหาอยู่หากินครับมื้อนี้ ใส่เบ็ดที่เก่าเลยพี่น้องทีมงานครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทีมงานครับบ่าวอำครับ
สวัสดีครับผมกำลังตักหัวครับผม
ได้หัวด้วยครับมื้อนี้หัวอีกแล้วครับ
หัวครับผม งามๆเลย
มื้อนี้ครบทีมนะครับ ครบทีมมื้อนี้ แล้วครับ สิว่าเปิดไม้ไม้ก็ว่าได้ครับเปิดไม้ไม้ ไม้ไม้ห่อหรือไม้เก่าผู้อื่นครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันเบิ้งครับ
พี่น้อง
ถามลุ้นน้ำกันเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ
ผมเห็นมานี่ครับนี่ ในหัวครับ ยั่วๆครับเอาไปเห็นยังกินดีครับ
ให้เบาอ่ำมันเบ่งหัวก่อนครับ วันนี้ย่านมาย่านพานะครับ ไกลเติบครับบางหาโลหกโลนะครับออกมาจากบ้าน
จ้ากูสิบอกอีหยังนะ เพิ่นบอกอย่างดีเพิ่นบ่ได้ถ่ายวิดีโอนะกูเงิดหลาย ถ่ายรูปเสย
นี่แหละครับ แต่ปลามันสิคืออยู่บ่คือเงียบ เดี๋ยวสิได้ใส่เบ็ดแล้วครับบัดนี้มันสิข้ามก่อนพี่น้อง
ใส่บ่เบิดได้เกียตัวเดียว
เอาละครับพี่น้องครับ ใส่แล้วกับผ้ากันเรากลับครับพี่น้อง ได้ พอปิ้งอยู่ครับ สองปิ้งครับ นี่แต่ปลาคอ เอ้ปลาลูกคอครับอุ้ยงามเองครับ
พอไง
นี่แหละครับ
ใส่กำลังกินแซ่บครับ เนื้ออ่อนเนื้ออ่อน
ปิ้งเลยครับปิ้งเลยครับว่าง่ายๆ บรรยากาศครับ เอาริมทางเลยครับพี่น้อง ง่ายๆเลยครับ
ลูกคอกกับลูกคอกโพด ลูกคอกไงเนี่ย
ให้เสียบเพิ่นเห็น ก่อไฟก่อริมทางนะ เอา บรรยากาศ
ลืมเห็ดแหลมเลย
นั่นหินหมองเจ้านั่งนะ หินปีนมาหมองนี่ปุ๊บมาก็ผาดทั้งเทิงนะ
พูนไปเอาตัวลังพุ่นตัวข้างใต้พุ่น
นี่บ่
อืมอยู่บน
เบาอ่ำเพิ่นมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย ปลาดุกใส่ ใส่ เพิ่นได้ครั้งแล้วครับ อู้นทางขาวเพิ่น
ใส่ดันโลป่ะ
ดันโลนเลย
ดันเสาไฟฟ้า
เด็กแว่นเด็กแว่น
ปิ้งเลยเมนูง่ายๆไม่ได้เตรียมของมาหลายครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง เมนูมื้อนี้ครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้สิสุกแล้ว น้ำจิ้มกับพุ่นละเฮ็ดมาแต่บ้านเจ้าของละ
ไกลแล้วครับ ไกลได้แซ่บแล้ว
ทานเพิ่นก็เอามาคือแห้งได้ เอาเปลือกมา หอมแล้วครับพี่น้องหอมแล้ว บรรยากาศทุ่งนา เสียงเขียดฮ้องแอดแอดแอดเนาะ
กินข้าวปลาครับมื้อนี้ กำลังปิ้งปลาอยู่ อีกประมาณเกือบชั่วโมงแหล้วครับนะจั่งสิได้กินข้าว
โอ้โหคือแห้งไร
ขยับออกไปเรื่อย
ไฟบ่แห้งมันบ่สุกง่ายดอก
ๆอืมเอาถือไว้
มาครับพี่น้องครับ กินข้าวนำกันครับ
ปิ้งปลาครับ อืม
ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด
แก้วครับ
นี่แหละ
เอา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 
อือหือ
แซ่บแซ่บปลาอ้อมครับลงเลยปลาอ้อม
ปลาคอครับมื้อนี้ ได้เอียนตัวหนึ่งครับ
สำนี่แหละครับเคยกลางบ่แข็ง
เอียนตัวหนึ่งครับเนี่ยมานอยู่
อืมแก้วเพิ่นสุดยอดแฮง
อืม แซ่บเนาะ เด็ดเนาะ
อืม
จิ้มครับ เอ้อ
มาครับพี่น้องมาครับ แซ่บๆน้ำกันครับ
ขออนุญาตก่อนเด้อครับบ่มีขาตั้งครับ
ครับผมขออนุญาตกินข้าวกันครับ
ลุ้นนำกันหมดครับ เขาแล้วนะครับ
ไปแล้วครับพี่น้องครับ รอบแรกครับผม ไป ยามน้ำกันครับว่าสิหมานบ่หมานครับ กินข้าวอิ่มแล้วก็ไป ไปครับ
ลุ้นนำกันครับ
ของผมอยู่ใส่
อยู่ไสของเจ้า ไปพี่น้อง โอ้ยคือเงียบซะเนาะครับพี่น้อง เงียบแห้งครับเงียบแห้ง เจออะไรเหงื่อโอ้ย เป็นจังได๋น้อมื้อนี้ โอ้ยเงียบไหมครับ อือฮึเอาละครับเอาละครับพี่น้อง เอาละครับ เอาละครับปลายังครับปลายัง โอ้ปลาคอครับโอ้ใส่สวยครับพี่น้อง ปลาคอครับใส่สวยแล้วครับ ปลดปลาก่อนครับพี่น้องครับ เอาอีกครับเอาอีกครับ ปลายังครับโอ้ย ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุก ใส่สวยครับใส่สวยครับปลดปลาก่อนพี่น้องครับ แล้วครับพี่น้องครับ เอ้ยได้ หาหกเต็มอยู่ ใส่สวยอยู่ครับ เดี๋ยวใส่เบิกผลงานพุ่นแล้วครับหอดหมองพักพุ่นแล้วครับ เรากลับครับ เรากลับไปลุ้นเบิ่งอีก สิมานบ่ พุ่นแล้วครับเบาเบาอ่ำก็อยู่พูนเบาอ่ำ พุ่นย่างพุ่นครับ พุ่นครับ โอ้ย ใส่
มาแต่สิบบาทนะ
ได้
มีแต้มอยู่ครับ
เออ คืออยู่คืออยู่ คอมันใส่สวยอยู่ครับ เดี๋ยวถามไปเบิ่งผลงานเบาดีครับพูนอยู่หมองภาคพุ่นแล้วครับ เอาครับพี่น้องครับ รอบแรกครับรอบแรก คืออยู่ครับคืออยู่ ใช่เหรอเอาดี เบิ่งในผลงานนั่น
โอ้ยเป็นโล่ตัว
อุ้ยจังแห้ง
บ่ผิดหวัง
คุณว่า
พอได้ปนอยู่ครับอยู่ในถุง
มีถุงคุณ จังแห้งเอาดี ยอด มันก็มู คุณ ฝนตกแล้วครับ
พอกันมื้อเช้าครับผม
ขออนุญาตไปหาหมองพักก่อนครับพี่น้อง
มื้อเช้าครับ
ฝนตกฝนตก
นี่นะใส่ซ้ำ
พอกันมื้ออื่นเช้าครับพี่น้องครับ
ซ้ำกันกับ
ครับเช้าแล้วครับมื้อนี้ก็สิมา กู้เบ็ดครับได้เวลาแล้ว มาเบิ่งกันครับว่าสิหมานบ่หมานครับ ไปครับ
รอติดตามผลงานครับ แยกไปคนละทีคนละทางเลยครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องครับ เด็กกูเบ็ดซื่อๆบ่ อยู่มีหยังอยู่ เงียบ เงียบแห้งครับเงียบแห้ง โอ้ยมีมือมอง ไปจับกล่องให้ โอ้ยท่านเห็นจักเต็มอยู่ ขันโกงครับพี่น้องขันโกงครับขันโกงครับ ขันโกงครับอยู่อยู่ครับ อยู่ครับ ไปครับ อยู่อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ โอ้ย ใส่สวยอยู่ครับ ใส่สวย ครับ ครับ ปลาคอครับปลาคอ ปลดปลาก่อนครับ ไปพี่น้อง หนุนมาอีกครับ ติดตามผลงานดูครับ มิตรซีรีครับ ไปพี่น้อง ท่านแจ้งนี่นะครับผู้เอาหรือเปล่าครับผู้เอาแล้วครับเอาครับ เอาแล้วครับ ไปยังครับไปยังว้าย ไปแข่งครับไปแข่งโอ้ไปแข่งไงครับ พี่น้อง เบิ้งครับ แข่งไงครับไปไงปลดปลาก่อน <coughs> อีกสองแต้มแล้วพี่น้องเอ้ย สองแต้มแล้วครับ ไปสีแจ้งแล้วครับสีแจ้งแล้วครับ ขึ้นฝนนะครับขึ้นฝน ปลากระบอนดีครับน้ำทุ่งนาครับ อยู่น้ำลึก แต่มันบ่ค่อยกินเหยื่อครับพี่น้องครับ ไปพี่น้องคุณนี่ของคุณครับ ว่าแจ้งแล้วพี่น้องเอ้ย เงียบครับ เอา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 เลยพี่น้องเอาเลยเอาเลย เอาเลยโอ้ยใส่สวยครับใส่สวย คอครับคอ ครับ ปลดปลาก่อนพี่น้องครับปลดปลาก่อนครับ ไปพี่น้องไป ฝ่ายแจ้งนะครับพี่น้อง เงียบไหมครับเงียบ เอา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 ละครับเอาละครับเอาละครับ ครับ ใส่สวยครับใส่สวยครับ ครับปอด ใส่แขนครับใส่แขน ปลดปลาก่อนครับพี่น้อง ถึงเบ็ดก็อยู่ซื่อๆปลา เรียนมายัง บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง ครึ้มฝนครับ พายุเข้าเด้อครับฟังพี่ เข้าสองมือสามมือแล้วครับ น้องเอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ ไปครับ ครับครับอุ้ย ครับอู้สวยๆครับ ครับ ปลดปลาครับ ใส่สวยครับใส่สวย เฮ้ยพี่น้อง แล้วแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวใส่เบิ้งให้พูดครับมองพักหมดแล้วครับ พูนมาอ่ะมันอยู่พุ่น มาอันบ่ตั้งพุ่น พอได้อยู่มื้อนี้ครับพอได้ปนอยู่ครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวใส่เบิ้งผลงานพุ่นแล้วครับหมองพักเด้อพี่น้อง ติดตามมาเด้อครับ มาครับพี่น้องครับ มาเบิ่งผลงานครับพี่น้อง นี่ครับ ผลงาน โอ้ดีเอ็นตัวหนึงครับ รอว่าหัน พานี้ครับใช่ไหมครับ บอกอ้ำครับบอกอ้ำพูน
เอา
พอได้กินเพิ่นอยู่ อยู่คนเดียวกินคนเดียวนี่ครับปลาคอใหญ่ อื้อใหญ่ครับใหญ่เนี่ย เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งว่าดีครับ
นี่เด้ต้องเพิ่น
อยู่บ่
นี่ละต้องเพิ่น
อยู่บ่ดี โอ้
ตามแต้มครับ
บ่หมานะครับโอ้หมาน้ำหัวหรอกครับพี่น้อง
ถือว่าผ่านอยู่ครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับ เอา
เสียบ่ได้ครับ มื้อนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับเด้อ